สวัสดีครับ ผมนาย Tanaton จำเนียนนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการต่อ วงจร ควบคุมเอ้ยวัดอุณหภูมินะครับ โดยใช้บอร์ด Arduino Nano และ Thermocouple นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะเอา มาต่อวงจรนะครับ ใช้ เอส โอ นะครับ สายสีน้ำตาลมาต่อที่ ดี สี่ นะครับ ใช้ ซี เอส นะครับ สายสีแดงมาต่อที่ ดี ห้า ใช้ เอส ซี เค นะครับ สายสีส้มมาต่อที่ ดี หก นะครับ ใช้ วี ซี ซี สีเหลืองนะครับ ต่อที่ ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้กาว ของอันนี้นะครับ ต่อมาต่อที่กาวสีเขียวตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็จะเสียบพอร์ต ยู เอส บี เข้ากับโน้ตบุ๊กของเราที่ใช้นะครับ ปึ๊บ เข้าที่ Arduino นะครับแอปโปรแกรม Arduino รอแป๊บนึงนะครับ ครับผมก็ ขึ้นหน้านี้นะครับ เราจะเข้าที่ไฟล์นะครับ ไฟล์มาที่ example นะครับ แล้วก็เลือกที่หา Mac หกหกเจ็ดห้า Library นะครับ แล้วก็เลือกอันสองนะครับ แล้วจะมาเข้าดูที่ Tool นะครับ เป็น บอร์ด Arduino Nano นะครับ แล้วก็ใช้ ลองอันหนึ่งก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ เป็น พอร์ตคอมห้านะครับ ลอง ลองอัปโหลดดูก่อนครับ อ่าถ้าไม่ได้เราลองเปลี่ยนเป็น ไอ้นี่อันที่สองนะครับ แล้วอัปโหลดใหม่ โอเคครับใช้ได้ครับ เราก็จะมาดู โดยการกดที่แว่นนะครับ แว่นตรงมุม มุมฝาบนนี่นะครับ โอเคครับเราจะขึ้น เป็นหน้าต่างนี้มาครับ เราจะเห็นว่าเออ C เท่ากับสามสิบเอ็ดก็คือองศาเซลเซียสนะครับ F เท่ากับแปดสิบแปดนี่ก็ประมาณเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ โอเคครับก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ